คุณภาพตะวันบ่ายเมืองค่ะ
โอ้โห ปาล์มภาพตะวันบ่ายเมือง อายุ สิบห้า ปีจากเพชรบูรณ์ สายลูกทุ่ง ที่มาเปลี่ยนลุคเป็นแนวเพื่อชีวิตในบทเพลงคาราบาว มีพลังเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้ง
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับ
ภาพตะวัน
เห็นพี่เขาร้องไปแล้วรู้สึกยังไง มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่นะ
มั่นใจ
สิบห้าค่ะ
สิบห้า
ห้า
คราวที่แล้วกรรมการแนะนำว่าไง
ก็แนะนำเรื่องอารมณ์ค่ะ ให้เรารักษาตรงนั้นไว้ค่ะเป็นเรื่องอารมณ์ใช่ค่ะ
ให้เราสร้างอารมณ์ แล้วเรากลับไปแก้ยังไงครับ
ต้องรอดูค่ะวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
นี่
มีเซอร์ไพรส์ อยากฟังแล้วเอาเพลงอะไรมาเซอร์ไพรส์
รอดู
กัญชาค่ะ
อ้าวเรามาดูกันครับ
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า คราบท้องฟ้ายังดู สดใส สุดส่วนของขอบฟ้า อันกว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิด สนิทนา คราบรอยยิ้มยังแต้มเติมตามใบหน้า กลิ่นกัญชาโชยมาแต่ไกล ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เสพสิ่งจูงใจ ให้ร้ายแก่ตัวเราเอง จดจำไว้ในความทรงจำความบอบช้ำของตัวเราเองลวงถลำกล้ำกืนฤทธิ์ยาปรารถนา สรรสร้างสิ่งใด เจ็บจำไหมในความเลื่อนลอยจะเสื่อมถอยน้อยคนเห็นใจหมดเรี่ยวแรงท้อใจท้อกายท้อถอย ไป ถอยหลังเข้าคลอ คราบรอยยิ้มยังแต้มตามตามใบหน้า สูบกัญชาหลอกลวงจิตใจ ชั่วชีวิตคิ สั้นทำไม เส้นทางสุดท้าย นอนตายใต้ต้น กัญชา
โอ้ขนลุก ร้องขนาดนี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเป็นการดีไซน์เพลงกัญชาที่มาแบบว่า
แหม เป็นไง
เกลียว
ทำไมถึงเอาเพลงนี้มาประกวด
คือชื่นชอบเพลงนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะเพลงกัญชาเหมือนสอนให้วัยรุ่นสมัยนี้ค่ะรู้ว่า
รู้จักกัญชา
ใช่ค่ะ
ว่ามันดียังไง
ว่าว่ามันไม่ไม่ดีค่ะว่ามันไม่ดีค่ะ
ดียังไง นะฮะแล้วทำไมถึงมาสนใจเพลงคาราบาวเราก็อายุไม่ใช่รุ่นที่จะชื่นชอบคาราบาว
ชอบตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะเพราะว่าพ่อเปิดให้ฟังแต่เด็กเลย
ต้องโทษพ่อแล้วล่ะ
ข้อดีของที่ทำมาจากรอบที่แล้วเอามาใส่ในนี้แทรกอยู่ในเพลงได้ดีคือให้อารมณ์ในท่อนเนื้อร้องในแต่ละท่อนที่สุขเศร้าและแรงรุนแรงอยู่ในเพลงได้ดีและที่สำคัญคือเอาไอเดียของเพลงไทยเดิมเนี่ยมาใช้ในเพลงได้ ตอนหัวกับตอนจบ
ใครบอกใครบอกพุ่งตรงคิดเองหรือว่าใครเป็นคนสอน
ได้กลมกลืน อ่าอ่าอ่า
มีคุณพ่อช่วยคิดด้วยค่ะ
พ่อแกเป็นใคร
มาไหมพ่อมาป่ะมาเชียร์ป่ะคะ
มาค่ะ
มาเหรอสวัสดี
พ่อเอ่ยคนคิด
เสื้อขาวเลยค่ะ
ครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
โอ้ยขอเสียงตบมือให้พ่อหน่อยได้ป่ะเนี่ย โอ้
โอ้
ลูกปาล์มปกติหนูเป็นคนเสียงดีอยู่แล้วแก้วเสียงสำเนียงเสียงเอื้อนเอ่ยมันมีนิดหนูรวบคำไปนิดหนึ่งโดยรวมแล้วทุกอย่างขอให้
โชค
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอชื่นชมน้องเขานะฮะปรับตัวดีขึ้นเยอะเลย แต่ที่เสียดายคือเพลงเนี้ยเขาจะดูกันที่ว่า ใครจะลากเสียงได้ยาวกว่ากัน มืดมิดสนิทนานตรงเนี้ยเราเป็นไทยเดิมซะตรงนี้มันเลยต่ำลงมาเนี่ยเสน่ห์ของเพลงตรงนี้มันเลยหายไปหน่อยหนึ่งนิดเดียวแต่ตรงอื่นทำได้ดีหมดแล้วครับขอให้โชคดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับทำได้ดีนะครับ เอ่อมันเป็นกัญชาอีกแบบหนึ่งนะครับเอ่อกัญชาไทยๆครับโชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากอะไรไว้ทิ้งท้ายสักนิดครับ
ค่ะวันนี้น้องปาล์มก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เข้ารอบอีกสักรอบนึงก็ยังดีนะคะ
และ